สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับ Drgreen นะคะ แล้วก็มาเจอพี่เมย์นะจ๊ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตามหาเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ วันนี้เนี่ยพี่เมย์ก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นรุ่น V-Guard นะคะ ARIZOR นะคะทุกคน รุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าใครที่บ้านเราเนี่ยแอร์เยอะๆ และบ้านอยู่ปลายสายเดินสายไกลรากสายไกลนะคะ มีปัญหาบอกว่าไฟตกไฟเกินไฟกระชากบ่อยมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทำไมคะ เปิดแอร์ไม่ได้แอร์ไม่ค่อยเย็นแอร์ไม่ฉ่ำนะคะ เจอปัญหาแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ก็แนะนำว่าต้องมีเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ หรือว่าเป็นเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกนะคะ หรือว่า Stabilizer AVH AVR นะจ๊ะทุกคน และสำหรับตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่สามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ยได้ 150 โวลต์นะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินค่ะทุกคนคะได้ถึง 280 โวลต์นะจ๊ะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ ใครที่ตอนนี้เนี่ยใช้เครื่องกันไฟตกที่เป็นรุ่นอะไรคะ ปรับมือนะคะ หรือว่าต้องแบบที่มันไม่ใช่อัตโนมัตินะคะทุกคนก็แนะนำนะคะว่าให้มาใช้นะคะตัวที่ออโต้อัตโนมัติอย่างเช่น Drgreen นะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ สีขาวๆสวยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีรีวิวเยอะแยะมากมายเนี่ยทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวการใช้งานนะคะ จากในประเทศไทยนะคะ หรือว่าลูกค้าต่างประเทศเนี่ยก็มีรีวิวเยอะมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีนะคะ มีมาตรฐานรองรับนะคะ คนใช้เยอะนะคะ แล้วก็มีการรับประกันให้ 1 ปีนะจ๊ะทุกคนค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ตัวละ 3,250 บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะทุกคน และจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าคำถามนี้มีคนถามกันมาเยอะมาก ว่าเครื่องกันไฟตก Drgreen เนี่ยสามารถที่จะทำไมคะ เปิดใช้งานเนี่ยได้ทั้งวันทั้งคืนไหมนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะเปิดใช้งานกันได้ทั้งวันทั้งคืนจ้า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผลิตมาเพื่อที่จะใช้งานตลอดเวลาจ้ะทุกคนจ๋าไม่ว่าไฟจะตกตอนไหนนะคะ ไฟจะเกิน ไฟจะกระชากเข้ามานะคะ หรือว่าจะมีปัญหาเรื่องไฟนะคะ มันก็สามารถที่จะปรับให้เพิ่มให้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีพวกสถานะนะคะ ไม่ว่าถ้าจะเป็นไฟเกินนะคะ ก็คือจะมี HI นะคะ ถ้าเป็นไฟต่ำนะคะ หรือว่าไฟที่เข้ามาต่ำกว่า 150 โวลต์เนี่ย มันก็คือจะขึ้น LO นะคะ หรือว่า low นะคะ เพื่อที่จะเตือนให้เราได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยไฟมันต่ำนะ ไฟมันเกินนะ แบบนี้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าตามหาอยู่นะคะ ก็แนะนำมาที่ Drgreen นะคะ เพราะว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติเราเนี่ยทำไมคะ มีมาตรฐานรองรับนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะ ISO หรือ CE ก็มีนะคะ และเป็นอันดับหนึ่งจากอินเดียนะทุกคน คนใช้กันเยอะมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์นะคะ รุ่น ARIZOR Drgreen ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ